ฮัลโหล ทุกคนคะเดี๋ยวกี้จะไลฟ์ไม่นานนะบอกก่อนนะคะ เพราะว่าจุดนี้เนี่ย เป็นจุดที่อยู่ทางด้านเหนือของเกาะเมือง เมื่อกี้ถ่ายคลิปไปแล้วประมาณ 6 นาทีกับ 7 นาทีนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเผื่อมีใครเข้ามาดูในไลฟ์ทันใช่ไหมคะ จะได้มีการสอบถามในระดับน้ำกันนะคะเดี๋ยวกี้ให้ทุกคนดูกล้องหน้านะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณทางด้านเหนือของพระราชวังหลวง Ayutthaya นะคะ ทุกคน กี้เราหวั่นใจจังเลยนะคะ บ้านตรงข้ามเขามีงานคือช่วงวันหยุดอย่างเงี้ยเขาจะต้องกลับมากินเลี้ยงกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ไม่แน่ใจว่าไอเสียงเพลงที่มันเข้ามาข้างในเนี่ยมันจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์หรือเปล่านะคะเนี่ย แต่ว่ามันก็ไกลอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือคลองเมืองนะคะ ที่อยู่ทางเหนือของ Ayutthaya เรานะคะ อันนี้คือศาลาท่าวาสุกีหรือว่าท่าเสด็จอย่างที่บอกนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้ในส่วนของทางด้านในอ่ะ มันก็คือในส่วนของพระราชวังหลวง Ayutthaya ของเราเห็นไหมคะ อันนี้คือวัดใหม่ชัยวิชิต เห็นไหมคะ ทุกคนนึกภาพออกไหมว่าตอนนี้กี้ยืนอยู่ตรงไหน <laughs> หนุ่มเบาสาวปานดังมาก <laughs> โอ้ถ้าเสียงเพลงของค่ายนี้เข้าไปในเครื่องเมื่อไหร่ต้องลบทันทีนะคะว่าค่ายนี้นี่ไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนห้ามเด็ดขาดเนี่ยค่ะ อันนี้คือคลองเมืองค่ะทุกคนนะคะ อย่างที่บอกว่า3 ชั่วโมงที่เหลือเนี่ยกี้จะไม่ปล่อยเวลาให้สูญเสียไปหรอกนะคะ พยายามที่จะลงมาดูในพื้นที่ต่างๆนะคะ ว่าเราไปตรงไหนได้บ้างนะคะบางทีอยู่บ้านปล่อยเวลาให้มันผ่านไปแล้วก็จะเซ็งๆอ่ะนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่าเขามาไหว้เจ้ากันแล้วนะคะ พวกญาติพี่น้องนะคะ เดี๋ยวกี้ค่อยกลับไปตอนที่เขากำลังเก็บในตอนท้ายเลยเดียวทีเดียวเลยนะคะเดี๋ยวโอกาสเข้ามาหาอะไรกินเล่นๆในเมืองแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้คือจุดที่ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเรานั่งเรือมาจากท่าวัดปราสาทใช่ไหม ท่าวัดปราสาทเนี่ยมันจะสามารถออกไปตรง วัดตองปุได้ คือออกไปข้างนอกเลย ไปวัดไอ้เกาะเล็กๆอะไอ้วัดช่องลมตรงนั้นก็ได้ แต่ถ้ามันไม่ใช่ที่แบบถ้าไม่ออกไปตรงนั้นเนี่ยเขาก็คือจะอ้อมเข้ามาอีตรงบริเวณของจุดสามแยกตรงหัวรออะค่ะ ทุกคนในภาพออกใช่ไหมเดี๋ยวกี้ให้ดูนะคะ คือพอลงตรงวัดปราสาทแล้วมันก็จะเลาะเกาะเมืองมา แล้วก็จะมาเลี้ยวเข้าอีตรงบริเวณตรงจุดที่มันเป็นสามแยก ตรงป้อมมหาชัย แล้วเลี้ยวเข้ามาเลาะมาตามทางใช่ไหมคะ มันก็จะมาผ่านหัวรอเลาะตลาดมาเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายมาเรื่อยๆตามทางเนี่ยมันก็ขึ้นมาทางด้านทางฝั่งเหนือของเกาะเนี่ยมันก็จะมาผ่านไอ้สะพานเนี้ย สะพานเนี้ยมันคือสะพานที่มันจะข้ามไปฝั่งกันนู้นคือวัดหน้าพระเมรุเห็นไหมคะ พอมาผ่านสะพานตรงนี้ปุ๊บมันก็ไปตามทางเลยเห็นไหมคะ ไปตามทาง พอไปตามทางเสร็จเนี่ยทุกคนเห็นว่าอันนั้นน่ะมันจะเป็นวัดเชิงท่าเห็นปะ นั่นน่ะอันนั้นน่ะคือวัดเชิงท่าแต่ถ้าอยู่ตรงนี้กี้จะไม่เห็นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าต้นไม้ต้นนี้มันบังเจดีย์อยู่ตรงนั้นนะคะ ข้างหน้านั่นน่ะทุกคนเห็นไหมที่มีธงปลิวไสวตรงนั้นน่ะแล้วก็สีขาวๆอันนั้นน่ะมันเป็นในส่วนของไอ้จุดที่มันเป็นศาลาการประเรียนนะคะทุกคนสังเกตดิว่าตอนนี้ระดับน้ำขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะทุกคนกี้เพิ่งจะเข้ามาที่ Ayutthaya วันไหนวะ3 วันที่ผ่านมาใช่ป่ะแล้วเราไปตรงแม่น้ำเจ้าพระยาทางด้านฝั่ง ทางวัดพนัญเชิงอ่ะ คือเราก็รู้แหละว่าน้ำมันขึ้นเยอะแต่พอเรามาจุดตรงนี้นะคะมาทางด้านเหนือเนี่ยมันจะค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าระดับน้ำขึ้นมากแค่ไหน สังเกตว่าปกติเนี่ยทั้งฝั่งนี้นะคะแล้วก็ทางฝั่งกันนู้นนะคะมันจะมีในส่วนของตัวที่มันเป็นปูนที่ทางการเขาทำไว้นะคะป้องกันแนวตลิ่งอะน้ำท่วมมิดไปหมดแล้วนะคะ คือมิดไอตัวที่มันเป็นส่วนของที่มันเป็นแบบปูนไปหมดแล้วนะคะทุกคน เพราะปกติเมื่อกี้ตอนลงตรงนู้นอะทางฝั่งข้างศาลานะมันจะมีบันไดเมื่อกี้กี้ไปตรงนู้นนะคะตอนที่อัดคลิปอะไม่มีแล้วนะคะทุกคน ตายแล้วปีนี้น้ำจะท่วมอีกไหมอะ ถ้าท่วมอีกนี่เซ็งเลยนะคะทุกคนคงไม่ท่วมแล้วมั้งใช่ไหม สมมติถ้าน้ำท่วมจริงแล้วจะทิ้งกรุงศรีไปได้ไงวะเนี่ย <laughs> เยอะไหมเยอะเยอะ อารมณ์ประมาณเหมือนกับว่าตายแล้วกูทิ้งกรุงไปไม่ได้กูต้องอยู่เฝ้ากรุงศรีอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบว่าน้ำหลากไงแต่ว่าไม่ได้มีข้าศึกมาบุกนะแต่เป็นลักษณะว่าน้ำหลากเนี่ยไอ้น้ำเนี่ยมันก็เหมือนคือศัตรูอ่ะมันล้อมกรุงศรีใช่ไหมกี้ก็จะไปไหนไม่ได้ต้องอยู่รอเฝ้ากรุงศรีแล้วจะอยู่ช่วยทำอะไร แจกข้าวสารอาหารแห้งเหรออะไรประมาณนี้ก็จริงๆแล้วเราก็น้ำท่วมกันมาทุกปีอะค่ะท่วมมากท่วมน้อยนะคะ คน Ayutthaya เป็นจังหวัดที่เราอยู่กับน้ำมาตลอดนะคะเพราะนั้นก็ไม่ใช่ปัญหา บางทีถ้าเราเห็นระดับน้ำว่ามันขึ้นขนาดนี้นะคะทุกคนที่คิดว่าเราน่าจะเตรียมความพร้อมกันไว้ตั้งแต่ตอนนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ มีใครจะถามอะไรไหมคะอันนี้เป็นไลฟ์สดนะคะทุกคน เมื่อกี้กี้อัดคลิปไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะอยู่กันไม่นานหรอกนะคะเดี๋ยวกี้จะกลับแล้วนะคะพอดี มีเวลา3 ชั่วโมงอย่างที่ลงไปในชุมชนเนี่ยนะคะเซ็งด้วยไงไล่งูที่บ้านไปไม่ได้ด้วย มันก็อยู่บนหลังคาแหละแล้วมันก็ย้ายที่ไปหลังจากที่แผ่เมตตาตามที่คุณหนุ่ยแนะนำไปแล้ว พอมาอีกทีเอามันขยับจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งออกมาอีกทีไม่รู้มันไปไหนแล้วเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าคนมันเริ่มมาเยอะไงคะเมื่อกี้ญาติที่บ้านมากันเต็มเลยเสียงเด็กเจี้ยวไปหมดเลยนะคะปกติถ้ากี้อยู่ของกี้เองอะกี้จะเงียบไม่เสียงดังหรอกนะคะเพราะเราก็ไม่รู้จะเสียงดังไปเพื่ออะไรเนาะ <laughs> ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากกระโดดลงไปในน้ำจังเลยอะ จริงนะกระโดดลงไปนี่ลอยเท้งเต้งขึ้นไปนู่นเลยนะคะทุกคนน้ำมันไหลไปทางไหนวะเนี่ยอ๋อน้ำมันไหลเข้าตรงนู้นค่ะทุกคนใช่แล้วคือมันไหลมาทาง คือทางรอบทางด้านฝั่งตะวันตกอ่ะมันจะเป็นเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกถูกไหมคะไหลเข้ามาอ้อมเกาะเมืองมาถูกไหมคะอ้อมเกาะเมืองทางด้านเหนือไปพอมันวิ่งขึ้นไปทางด้านนู้นเนี่ยนะคะมันจะไปบรรจบกับป่าสักใช่ไหมคะก็คือเป็นแม่น้ำสายใหญ่แล้วก็วิ่งขึ้นไปตามแต่ละเส้นแต่ละเส้นต่างๆอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ กี้กำลังจะบอกว่าฝั่งตรงข้ามมันจะมีร้านหมูกระทะอยู่ร้านหนึ่ง ตอนสมัยเรียนอะกี้ไปกินบ่อยร้านเนี้ยนะคะ แต่เราส่องไปไม่ได้เพราะอะไรรู้ว่ามันมีคนนั่งทานอาหารอยู่ <laughs> วันนี้ Ayutthaya คาค่ำค่ะ เพราะมันเป็นวันแม่ด้วยนะคะ เป็นวันแม่ด้วย แต่อย่างที่บอกนะคะ ต่อให้เป็นวันอะไรก็ตามเราก็จะเจอกันนะคะ กี้ก็บริหารจัดการเวลาได้หมดอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือ ถึงจะเป็นเทศกาลแบบไหนยังไงก็เจอกันตลอดอยู่แล้ว เพื่อไม่ให้เราขาดการติดต่อกันประมาณนี้นะคะ ไปดีกว่าค่ะทุกคนแค่นี้แหละเดี๋ยวกี้ให้ดูบรรยากาศ เต็มๆอีกทีนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะทุกคนแค่นี้แหละนะคะแล้วเจอกันในตอนต่อไปนะคะทุกคนบ๊ายบายที่บริเวณแม่น้ำลพบุรีนะคะ เป็นแม่น้ำลพบุรีในสมัย Ayutthaya แต่ปัจจุบันมันเป็นคลองเมืองไปแล้วใช่ไหมคะทุกคนลาไปเลยเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้มีความสุขกับครอบครัวในวันแม่นะคะ อย่างที่บอกกี้ก็โทรไปหาแม่เรียบร้อยแล้ว ให้แม่บ่นเรียบร้อยแล้วแต่เช้าเลยนะคะ ประมาณนี้ นี่ ไปแล้วบ๊ายบาย